4วันเกิดรวยพลิกชีวิต ลูกปู่ช่องปู่ท้าวเวสสุวรรณ ช่องนี้หมอซันเน้นทำเกี่ยวกับปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับมีความศรัทธาต่อปู่ท้าวเวสสุวรรณเป็นอย่างมาก ลูกปู่ต้องรวย รวยแล้วรวยอีก 4วันเกิดพลิกชะตาชีวิต อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง กับช่องปู่ท้าวเวสสุวรรณ ปู่จะให้เองรวยแล้ว 4วันเกิดรับทรัพย์รวยโชค คนเกิดวันแรก ปู่จะให้เองรวยคนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์ดวงชะตามีเสน่ห์ทางด้านเรื่องความรัก ในหน้าที่การงานการเงินท่านจะอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดี ตกตำแหน่งดวงชะตาที่ดีรับทรัพย์โดยโชคเป็นมหาเศรษฐี ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ฟังดูแล้วอาจจะเยอะไปหรือเปล่านะครับว่ามันดูดีอะไรขนาดนั้นแต่ด้วยบารมีของปู่ท้าวเวสท่านควรหาปู่ท้าวเวสมาสวมขึ้นคอไว้ นะครับขอบารมีปู่ท้าวเวสปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านดวงเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จรับทรัพย์โดยโชค ดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วแล้วจะกลัวอะไรอย่าจิตตกเป็นอันขาดคนเกิดวันจันทร์เป็นเจ้ามหาเสน่ห์พูดอะไรออกไปก็มีแต่คนรักคนเมตตา เสน่ห์ในตัวของท่านดูเหมือนเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่ามีชะตาชีวิตที่สวรรค์มอบมาให้แก่ตัวท่าน คนเกิดวันจันทร์ ไปไหนใครรัก ไปไหนใครหลงไปไหนคนก็เมตตา ดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์โยกย้ายงานก็เช่นเดียวกัน เพราะคลิปนี้เรามาย้ำดวงชะตาโดยการเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา ปู่จะให้เองรวยแต่เองจงตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม ข้อ1ไม่ฆ่าสัตว์ข้อ2ไม่ลักทรัพย์ข้อ3ไม่มีกิ๊กข้อ4ไม่พูดปดข้อ5ไม่ดื่มเหล้าเองจงตั้งใจทำในสิ่งที่ คิดว่าตัวเองทำดีอยู่แล้ว อย่าไปนอกลู่นอกทางนะลูกรวยแล้วรวยอีก ดวงชะตาท่านจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จรับทรัพย์รวยโชค คนเกิดวันจันทร์เกณฑ์ชะตาอาจจะมีเกณฑ์ที่โยกย้าย ดูเหมือนจะโยกย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศหรือว่าเข้ามากรุงเทพก็ได้นะครับก็คือการมีการโยกย้ายนั่นเอง ดวงชะตาควรกราบไหว้ปู่ท้าวเวส คอยปัดเป่าสิ่งไม่ดี ถ้าสิ่งไม่ดีมันออกไปหมดไปสิ้นก็ไม่มีใครฉุดดวงชะตาท่านได้ ดวงชะตาเหมือนมีไพ่บอกได้เลยนะครับเปิดได้ดวงชะตาท่านเปิด เร็วๆนี้ท่านจะดวงเปิดรับทรัพย์โดยโชคถูกหวย72ล้าน นะครับแต่ว่าบอกว่า72ล้านจะเป็นไปได้หรอนะครับอย่าดูถูกดวงชะตาตัวเองสิ ท่านมีเกณฑ์รับทรัพย์โดยโชคเฮงเฮงเฮงสมหวังดังปรารถนา มาดูคนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จนะครับจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดีนะครับดวงชะตานะครับเหมือนกับการสิ้นสุดของวัฏจักรเป็นคนที่ทำสิ่งต่างๆมีความสมบูรณ์ เป็นบทสรุปสุดท้ายของชีวิต สิ่งที่ดีนะครับจะบังเกิดแก่ตัวท่านนะครับแปลว่าท่านอะไรครับเจ็บปวดรวดร้าวเจอปัญหาเยอะแยะมากมายในชะตาชีวิตที่ผ่านมา และอย่าจิตตกเป็นอันขาดเพราะอะไรคนเราบทจะดวงดีมันก็ดวงดีขึ้นมานะ อย่าไปจิตตกเสียเวลากับเรื่องราวร้ายๆโยนทิ้งลงไปให้หมด นะครับเรื่องราวร้ายๆอย่าไปเก็บเอาไว้ นะครับ บ่งบอกได้เลยลักษณะดาวพลูโตเป็นสัญลักษณ์แห่งความตาย เรื่องพวกนี้ฟังดูแล้วอาจน่ากลัวนะครับเพราะว่ามีดาวพลูโตอยู่ในลักษณะดวงชะตา นะครับการเปลี่ยนแปลงเป็นรูปแบบขั้นตอนจะเจริญรุ่งเรืองเห็นไหมครับผมดาวร้ายไม่ใช่ไม่ดีนะครับ ดาวร้ายจะทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองเพราะอะไรท่านยิ่งเจ็บ ยิ่งปวด ยิ่งทรมานยิ่งเก่ง ใช่ไหมครับต้องยิ่งเก่งไม่สินะครับผมหรือว่าเป็นความเสื่อมจากการเจริญเติบโตครั้งใหม่ ฟังดูแล้วงงนะครับเป็นกงล้อแห่งวัฏจักร ชุดเมเจอร์คาราน่า ลักษณะดาวพลูโตบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งชีวิต ดวงชะตาชะตากรรมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจะมีความรู้สึกติดกับดัก นะครับแต่ว่า คลิปนี้เราเน้นทางด้านเรื่องชะตาชีวิตท่านโดนมาหนักหน่วงเหลือเกินนะครับท่านกำลังจะพลิกจากรวย นะครับจากที่แบบไม่มีอะไรเลยจะรวยเป็นมหาเศรษฐี ฟังคลิปนี้จบรวยรวยรวยสมหวังดังปรารถนานะครับผมช่องนี้หมอซันเน้นเกี่ยวกับนะครับ บารมีปู่ท้าวเวสนะครับให้ท่านกดติดตามไว้นะครับบารมีปู่ท้าวเวสจะปกปักคุ้มครองรักษา นะครับมาดูคนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันพฤหัสบดีคนเกิดวันพฤหัสบดีเป็นวันครูนะครับดวงชะตาท่านอาจจะทำอะไรแล้วเกี่ยวกับครูนะครับเป็นครูหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนชอบสอนสั่งคนอื่นแต่ตรงนี้ระวังครับผมคนไหนที่เราสอนไม่ได้ก็อย่าไปสอนเขา เสียเวลาปวดหัวของท่านหรือเปล่านะครับและอาจจะฉุดดวงชะตาฉุดรั้งก็ได้เพราะฉะนั้นเราจะสอนใครเราควรที่จะต้องเลือกสอน สอนเป็นธรรมทานบางคนมันฟังแล้วไม่เชื่อ ไม่เชื่อก็อย่าไปเชื่อนะครับอย่าไปสนใจสอนได้ก็สอนไม่สอนได้ก็ไม่ต้องสอนนะครับบุญวาสนาถูกกำหนดเอาไว้แล้วมีกรรมบท10นะครับศีลห้าครบถ้วนนะครับท่านจะประสบความสำเร็จเห็นไหมครับเราต้องเลือกสอนนะคนที่มีศีลห้านะครับคนไหนฟังดูแล้วโอ๊ย เสียเวลาสอนไปก็พูดขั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 ดไปก็ให้เขาคิดตามอย่างนั้นแหละนะครับผมเพราะอะไรเราเอาคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์มาสอนนะครับผมใช่ไหมครับผมท่านมีครูบาอาจารย์คอยปกปักคุ้มครองรักษาแล้วก็นำสิ่งที่ท่านรู้จากครูบาอาจารย์มาสอนให้แก่ลูกศิษย์แต่ลูกศิษย์ไม่รับฟังไม่ว่าจะเป็นเรื่องนะครับการเรียนต่างๆหรือว่าจะเป็นเรื่อง นะครับเกี่ยวกับไสยศาสตร์นะครับเกี่ยวกับความรู้ทางด้านเรื่องธรรมะบางคนสอนไม่ได้ก็อย่าไปสอนให้เขาโง่ต่อไปใช่ไหมครับเราทำอะไรไม่ได้หรอก นะครับเราทำอะไรไม่ได้นะครับเราก็เพียงแค่ยิ้มยิ้มแล้วก็เดินจากไป นะครับอย่าไปสนใจกับปัญหาชีวิตของคนอื่นมากมายใครจะเป็นยังไงก็ช่างเขานี่แหละครับผมนะครับผมปู่ท้าวเวสมีแก่ตัวท่านรับทรัพย์รวยโชครวยแล้วรวยอีก จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับดวงชะตามีเกณฑ์ที่จะไปเดินทางไปต่างประเทศอาจจะไปเป็นครูต่างประเทศก็ได้ นะครับอาจจะเดินทางเข้ากรุงเทพหรือว่าย้ายออกต่างจังหวัดไปเป็นครูต่างจังหวัดก็ได้ทำไมจะไม่ดีล่ะปู่จะให้เองรวยรับทรัพย์รวยโชคเป็นมหาเศรษฐีมาดูคนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์เขาเรียกว่าเทวดามาจุติร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองสิ่งดีๆจะบังเกิดรับทรัพย์รวยโชครวยเป็นเศรษฐีมหาเฮงมหาโชคจะเกิดขึ้นกับตัวท่านดวงชะตาท่านตกอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆรวยแล้วก็จะรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกถูกหวยรวยหุ้นรับทรัพย์รวยโชค นะครับถ้าท่านบอกว่าท่านโดนมาเยอะเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานเยอะอีกหน่อยจะร่ำรวยท่านที่ตกงานจะได้งานทำสิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับผมบำเหน็จบำนาญกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่านถ้าท่านกำลังจะเกษียณ นะครับผมท่านจะสมหวังดังใจหมายดวงชะตาจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือสิ่งร้ายๆนะครับเรื่องราวไม่ดีจะมาลายหายไปสิ้น นะครับ ขอบารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณโณปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองรับทรัพย์รวยโชครวยรวยนะครับสมหวังดังปรารถนาสาธุสาธุสาธุขอบารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณปกปักคุ้มครองรักษาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับกดกระดิ่งกดติดตามไว้เลยนะครับช่องใหม่ของหมอซันสวัสดีครับ